น้องยังไม่มาเลยครับ มาแต่พี่สมหวังอยู่ในตะกร้าเนี่ยอะ สมหวัง สมหวังชอบอยู่ในตะกร้านะคะ เดี๋ยวแกะให้พี่สมบูรณ์กินด้วย เนาะ อ่ะ สมบูรณ์นั่งรอก่อนนะครับ เนาะ รอก่อน ของสมบูรณ์เดี๋ยวแม่เอาให้ซองหนึ่ง ตอนนี้ป้อนน้องก่อน พี่สมบูรณ์ กินไหม นี่ แมวเลีย <laughs> โอ้โห เล็บเล็บเล็บ น้องไม่เห็นเราออกมา เดี๋ยวเราต้องเอาน้องออกมากินด้วย ครับ อยู่หลังบ้านครับ
เฮ้ยพี่สมบูรณ์
อ้าว หมดแล้วของพี่สมบูรณ์ ของพี่
ของชัดเจนยังไม่หมด
อ่ะ
โอเค หน้าแพนด้าเละหมดแล้ว
สมหวังดูพี่เจนกิน พี่เจนกินแกล้งสมหวังแล้ว
สมหวัง สมหวัง โอ้สมหวัง สงสัยสมหวังจะอร่อยชอบขนมเลย
เราไปหา
แล้วชอบของหวาน ฮะ
แมวเล็กไม่เจอแมวเล็ก
อยู่หน้าบ้านไง
อยู่หน้าบ้านทำไมไม่มา
ไม่รู้ อยู่หน้าบ้านนอนเล่น
เป็นไง
ทำไมหน้าเลอะไอติมผมหมดเลยเนี่ย
น่าเลยไอเจ๊
หน้าเลอะไอติมหมดเลย ขนาดกินยังไม่พออีกเหรอสมหวัง
แอบกินใช่ไหม
แอบกินใช่ไหม ใช่ไหมอร่อยนะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหอะไรครับเนี่ยกินของผมได้ด้วย
อร่อย ไป
เดี๋ยวเรียกก่อน
ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนที่แล้วนะคะ
เปลี่ยนที่สมบูรณ์
ย้ายไปหน้าบ้านแทนรู้แล้วทำไมอยู่หน้าบ้าน เพราะว่าวันนี้ผูกวัวไว้ที่หน้าบ้าน <laughs> ดูแก๊งนี้
ไอติมเหมือนหน้าพี่สมบูรณ์เลย
อ้าว
พูดจริงๆนะ โคตรเหมือนหน้าพี่สมบูรณ์เนี่ยไม่ต่างกันเลย
<laughs> เฮ้ย พี่สมบูรณ์กับสมหวังเขาเลียกันแล้ว ชัดเจน
อร่อย อยากกินอีกเลย
แก๊งนี้ มานี่มาสมบูรณ์ นั่งลง
เอ้ยพี่บุหลายจะไปจับเชือกเขาทำไม
พี่บุหลายชอบจับเชือกอยู่แล้ว
ตอนนี้ผมกำลังอยู่หลังกล้อง
นี่ดูบุญหลาย <laughs> บุญหลาย
คิดอะไรออกดีๆแล้ว คิดอะไรออกดีๆแล้ว
คิดอะไร คิดอะไรดีๆออกไม่ใช่คิดอะไรออกดีๆ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ย
อย่าไปแปลโฉมแต่
แผนกจับเชือก
อันนี้คือดาบของผมอย่าไปแปลโฉมแป๊บ
เฮ้ย พี่จะหนีแล้วพี่สมบูรณ์จะหนีแล้วจับเชือกไว้เลย
มาคิดอะไรออกแล้ว
<laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs> เออเออเออ เออ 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 เล่นหนังตะลุงกันหรือไงเนี่ยฮะ
มาแล้ว นี่คือดาบ นี่คือดาบ นี่ไปวาดรูปมาเนี่ย
ไปวาดรูปมา
วาดรูป นี่ เอาสมองเป็นต้นอย่าง ดู
เป็นตัวอย่าง
ตัวอย่าง นี่คือมังกรยักษ์
หวีผมคนไอหวีคนหรือหวีอะไรเนี่ย
หวีขน
เด็กๆ ไปไหนไปไหน ไปค่ำแล้วเข้าคอกกัน ดีกว่ามันค่ำแล้วไม่ต้องทำหน้าตาเลย หมดเวลาสนุกแล้วครับ